หรือว่า NVIDIA จะถึงจุดจบแล้ว นี่อาจจะเป็นคำถามตัวโตๆหลังจากเกิดเหตุการณ์นักลงทุนกองทุนขนาดใหญ่ๆ เทขายหุ้นของ NVIDIA ออกมาหมดพอร์ตเลย ไม่ใช่เจ้าเดียวแต่มากกว่า หนึ่ง เจ้าด้วย มาไล่เรียงข้อมูลกันดูครับ จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่ SoftBank เทขายหุ้นของ NVIDIA ออกไปทั้งหมด ถัดจากนั้นมาครับ รายล่าสุดเลยกองทุนที่ชื่อว่า Thiel Macro LLC ของนักลงทุนชื่อดังอย่าง Peter Thiel ก็ปรับพอร์ตครั้งใหญ่ในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการเทขายหุ้น NVIDIA ออกมาทั้งหมด มูลค่าเกือบ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และก็ขายหุ้น Vistra Energy ออกไปทั้งหมดด้วย เป็นการส่งสัญญาณว่าเขาเริ่มมีความกังวลกับหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีมากขึ้นไปกว่าเดิม นอกจากนั้นแล้ว Peter Thiel ยังลดการถือครองหุ้น Tesla เหลือแค่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน หุ้นจาก สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าหุ้น แล้วก็โยกเงินเข้าไปสู่ Safe Haven ด้วยการไปซื้อหุ้นอย่าง Apple ซื้อ Microsoft โดยเฉพาะ Microsoft ที่ธุรกิจคลาวด์ถือว่าแข็งแกร่งอย่างมากนะครับ มีการวิเคราะห์กันว่าการออกจากหุ้น NVIDIA ซึ่งเป็นผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ AI ของบรรดานักลงทุนระดับตำนานต่างๆ สะท้อนให้เห็นว่า Peter Thiel เชื่อว่ามูลค่าตลาดของ AI กำลังวิ่งนำหน้าเศรษฐกิจจริงมากจนเกินไป แล้วเส้นทางในการสร้างรายได้ของ AI ก็ยังมีความคลุมเครืออยู่ค่อนข้างสูงครับ และมูลค่าที่สูงมากของ NVIDIA มันก็อาจจะสะท้อนว่าอาจจะต้องใช้เวลายาวนาน สิบห้าถึงยี่สิบ ปีในการที่จะบรรลุผลหรือเป้าหมายที่หลายๆคนตั้งเป้าหมายเอาไว้ นักลงทุนตอนนี้กำลังจับตาอย่างมากนะครับ ผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ของ NVIDIA ที่จะออกมาพรุ่งนี้เราน่าจะได้เห็นและจะได้รู้ว่าทิศทางต่อไปในอนาคตของหุ้น AI ยังคงสดใสอยู่หรือว่าหมดยุคแล้วกันแน่ครับ